วันนี้นะคะก็เป็นการจุดเทียนเสริมสิริมงคลนะคะเสริมบารมีให้กับตัวเองนะคะที่วัดสายไหมลำลูกกาค่ะ
แล้วก็ทางศาลาสังฆทาน มีหลายจุดด้วยกัน ในกรณีถ้า
ได้รับความเมตตานะคะจากหลวงพ่อออสวัดสายไหมนะคะเมตตาจุดเทียนเพื่อปรับดวงชะตาให้กับพวกเราทุกคนนะคะ
ไม่ได้รับความสะดวกก็เดินไปนู่นหลังศาลพระพรหมหลังศาลพระพรหม มีบริการปกครอง มีบริการญาติโยมพอเพียงสำหรับ
รวมถึงวันนี้ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ
toilet
เราได้รับ ไฟพระราชทานจากสมเด็จพระสังฆราชค่ะ
Where is the toilet สำหรับฝาหลังที่หลงมานะ
ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ฝากจุดเทียนที่วัดสายไหมมาหรือว่า
ถ้ามีฝาหลังที่หลงมานะ
มาฝากด้วยตัวท่านเองนะคะ
Where the toilet near
ปีนี้มีแต่ความเป็นสิริมงคลคิดสิ่งใดสมหวังสมปรารถนาค่ะ
pavilion The toilet ไทยนะพอพูดก็ผิดเป็น
เดี๋ยวเราไปดูการจุดเทียนกันหาเครื่องไหนให้ป้าเจ
สนิทเป็นพระนะ ญาติโยม ก็อย่าลืมมารับสนับสนุนนะโรงทานหลายอัปเดตที่พระโฆษกนะมาแจ้งอัปเดตที่พระโฆษก
นี่ค่ะ ไฟชนวนจากสมเด็จพระสังฆราชนะคะ
เปิดโรงทาน เอ๊ะฉันก็เปิดโรงทานทำไมอาจารย์ไม่อนุโมทนาเลย ไม่รู้ไงโยมถ้ารู้ก็อนุโมทนาที่พูดนั่นแหละไม่รู้ก็คือไม่ชี้
ไม่ทันแล้วค่ะ
ถ้ารู้ก็จึงจะชี้นะ
หลวงพ่อจุดให้ด้วยตัวท่านเองนะคะ
หลักการแต่เดิมเลย
ในทุกๆปีนะคะ1 ปี
คือศัพท์โบราณเขาบัญญัติไว้หน้าพิศวงนะเขาจะบอกว่าไม่รู้ก็คือไม่ชี้ถูกไหม
1 ครั้งเท่านั้นนะคะ 1 ปี 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ
ไม่ใช่ศัพท์พูดเล่นนะศัพท์ก็คือไม่รู้ไม่ชี้ถ้ารู้ก็จึงชี้ อย่างที่พระโคศกบอกถ้ารู้ก็จึงชี้บอกจึงจะไม่ผิดนะ ก็อย่าลืม
ไฟพระราชทานนะคะ
กำหนดการ เริ่มพิธีการรอบสอง คือเวลา 23:39 น.พระสงฆ์พร้อมในเวลา 23:30 น.
สาธุ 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 ขอแสงสว่างบังเกิดกับสายบุญทุกๆคนนะคะ ที่ได้ร่วม
สำหรับกิจกรรมเช้าตรู่พรุ่งนี้ มีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งภาคแม่ชี ที่ต้องบอกว่าภาคแม่ชีเพราะแม่ชีเป็นใหญ่
นี่เลยค่ะไฟพระราชทานค่ะ
ในการนำตักบาตร